สวัสดีครับ นักเทรดทุกคนนะครับ แล้วก็นักลงทุนทุกๆท่านนะครับ <coughs> ในวิดีโอนี้นะครับผมจะ ทำวิดีโอแนะนำในเรื่องของการเทรด Forex นะครับใน IQ Option นะครับว่า เวลาเรา เทรดใน IQ นะครับ ตอนนี้เขามี พัฒนาการนะครับในเรื่องของการเทรดหลายอย่างมาให้เราเทรดนะครับ อย่างแรกก็ Forex Cryptocurrency Digital Binary นะครับ Binary ก็คือ ที่เรา เทรดอยู่ ตั้งแต่เริ่มแรกนะครับ เราก็เลือกสกุลเงินที่เราจะเทรดนะครับ เลือกสินทรัพย์ที่เราจะเทรด แล้วก็เลือก call หรือ put นะครับ ใส่จำนวนเงินเสร็จแล้วก็เลือกอายุสัญญานะครับ แล้วก็ call แล้วก็ put ตามที่เราวิเคราะห์กราฟนะครับ ทีนี้ <coughs> ในการเทรด forex เนี่ยนะครับ เนี่ยเวลาเราเทรดนะครับ ปิดตัว E ออกแล้วก็เราคลิกตรงนี้นะครับ ไปคลิกที่ forex นะครับ แล้วเลือกสกุลเงินที่เราจะเทรด EU นี่ก็เหมือนเดิมครับ เลือกกราฟแท่งเทียนแล้วก็ time frame นะครับ <coughs> การเทรด forex เนี่ยนะครับ สิ่งที่เราจะต้อง ในการเทรด forex ใน IQ Option เนี่ยสิ่งที่เราจะต้องรู้นะครับ มี 2 อย่าง 2 ส่วนนะครับ ส่วนแรกก็คือตรง วิธีการเทรดนะครับ วิธีการเทรด forex ใน IQ นะครับ อย่างแรกเลยนะครับ เราก็วิเคราะห์กราฟนะครับว่ากราฟจะขึ้นหรือลงนะครับ buy ก็คือซื้อขึ้น sell ก็คือซื้อลง นะครับ อันนี้นะครับ buy ขึ้น sell ลง นะครับ อย่างแรก และอย่างที่2นะครับ อย่างที่2ก็คือใส่จำนวนเงินที่จะเทรด นะคือตรงนี้ นะครับ ใส่จำนวนเงินที่เราจะเทรดว่าเราจะใส่กี่เหรียญนะครับ อย่างที่3นะครับ เลือกตัวคูณ ตัวคูณก็มีตั้งแต่ 1 นะครับ 25 50 100 300 500 สูงสุดก็คือคูณ 1,000 ครับ เดี๋ยวผมจะเปลี่ยนเป็นบัญชีเดโมก่อนนะครับ ไอ้ตัวคูณเนี่ยนะครับ มันหมายถึงอะไรนะครับ ส่วนแรกนี่เรารู้แล้วนะครับ วิเคราะห์กราฟจะขึ้นหรือลงใส่จำนวนเงินนะครับ อย่างที่ 3 คือเลือกตัวคูณ เลือกตัวคูณก็คือตัวนี้นะครับ เมื่อเราใส่จำนวนเงินแล้วนะครับ อย่างที่ 3 คือ เลือกตัวคูณใช่ไหมครับ ก็คูณ1คูณ1มันหมายถึงอะไรนะครับ คูณ1หมายถึงราคาของคู่เงินนั้นๆนะครับ มีการเปลี่ยนแปลงจากราคาที่เรา buy หรือ sell 100 pip หรือ100จุดเนี่ยนะครับ ก็คือ 10% ของทุน ถ้ามันเปลี่ยนแปลงไป100จุด ก็คือ100จุดก็คือ 10% ของทุน ยังไงนะครับ ก็คือสมมติว่า EU เนี่ยนะครับ ผมวิเคราะห์มันจะขึ้นนะ ผมใส่ไปสัก สมมติว่าสัก300เหรียญแล้วกันนะครับ ผม buy แล้วก็เลือกตัวคูณ1นะครับ พอ buy ปุ๊บนะครับ เลือกตัวคูณ1ก็คือ เวลากราฟมันเปลี่ยนแปลง100จุดก็คือ 10% ใช่ไหมครับ ก็หมายถึงว่า เวลาผมเทรด EU เนี่ยนะครับ ผมเทรด EU เนี่ย ผมเทรด EU นะครับ ผม buy นะครับ buy ตรงนี้ ไป100จุด มันขึ้นไป100จุดนะครับ ขึ้นไป100จุดก็คือถ้าเป็นใน MT4 แบบ spread แบบลอยตัวก็คือ1,000 point นะครับ 1,000 point ก็คือ100จุดนั่นแหละครับ ก็คือ1จุด มันบวกไปอีก100จุดอะครับ ประมาณ 1.20 นะครับ 1.2000 ถ้าขึ้นไปประมาณนี้นะครับ ผมก็จะบวก100จุด แต่มันก็คือ 10% ของทุน 10% ของทุนอันไหนครับ ก็คือทุนนี้ที่เราใส่ไป 300 นี่ก็คือทุนของเราไม่ใช่อันนี้นะครับ ทุนก็คือตัวนี้ที่เราใส่ไป นะครับ ถ้า กราฟมันผิดทางนะครับ มันลงมา100จุดนะครับ ขาดทุน 10% ของทุนที่ผมใส่ลงไปนะครับ อันนี้คือคูณ1นะครับ ทีนี้เวลาเราเปิดออเดอร์เนี่ยนะครับ เราสามารถตั้ง take profit ได้นะครับ เราจะเอากำไรกี่เปอร์เซ็นต์ เราใส่เป็นเปอร์เซ็นต์ได้นะครับ แล้วก็เลือก take profit เป็นจำนวนเหรียญได้นะครับ ว่าเราต้องการกำไรกี่เหรียญ หรือเราจะใส่ราคามันก็ได้นะครับ นอกจากเราจะใส่ take profit แล้วนะครับ เรายังสามารถตั้ง stop loss ได้ด้วยอีกต่างหากนะครับ นี่คูณ1นะครับ อันนี้เราจะปิดออเดอร์ก็มาคลิกตรงนี้นะครับตั้งเสร็จแล้วเนี่ยเราใส่สมมติว่าเราจะเอากำไร 100% นะครับแล้วก็คลิก apply นะครับ ระบบก็จะตั้งออเดอร์ให้ตั้ง จุด ทำกำไรให้เรานะครับ อันนี้เราก็ close ถ้าเราจะปิดออเดอร์ก่อนที่มันจะถึง take profit เราเนี่ยนะครับเรา คลิก close ตรงนี้แล้วก็มา close ตรงนี้ นะครับ แต่ถ้าเราเลือก เราเทรดหลายออเดอร์นะครับเราเทรดหลายออเดอร์ ผมใส่ไปสัก3ออเดอร์แล้วกันนะครับ3ออเดอร์ นี่เราจะเลือกปิดได้ทีละออเดอร์ได้เลยนะครับหรือ close all ก็คือปิดทั้งหมดเลย นะครับ ถ้าเราจะเลือกปิดทีละออเดอร์ก็มาคลิกตรงนี้ รอแป๊บหนึ่งก็ เขาก็จะปิดออเดอร์ให้เรา แต่เราจะปิดเลยก็ได้ทั้งหมดเลยก็ close all ตรงนี้นะครับ อันนี้คือคูณ1นะครับทีนี้พอมาคูณมันมีคูณ1แล้วคูณ25นะครับ คูณ25ก็คือ ราคาของคู่เงินที่เราเทรดมีการเปลี่ยนแปลง100จุดก็คือ 25% ของทุน นะครับ คูณ25ก็คือ 25% นะครับ คูณ50ก็คือ ถ้าคูณ50ก็คือ 50% ของทุน ถ้ามีการเปลี่ยนแปลง100จุด นะครับ คูณ100นะครับก็คือถ้ามีการเปลี่ยนแปลง100จุด ก็คือ 100% ของทุนนะครับ คูณ300นะครับ ถ้ามีการเปลี่ยนแปลง100จุดจากราคาที่เราเปิดออเดอร์นะครับ100จุดก็คือ 300% ของทุนแต่อันนี้แหละครับอันนี้ลองมาคูณ300ดูนะครับ ผมจะมาคูณ300ดู ผมใส่ไป ปุ๊บเห็นไหมครับ ระบบจะตั้งจุดตัดขาดทุนให้เราตรงนี้เลยขึ้นว่า auto close at ราคา 1.18646 นะครับอันนี้หมายความว่าอะไรหมายความว่า ผม buy ใช่ไหมครับแล้วถ้าเกิดกราฟมันไม่ขึ้นนะครับมันลงมาเรื่อยๆแล้วมาถึงราคา 1.18646 ระบบจะตัดขาดทุนให้ผม300เหรียญนะครับเพราะว่า ผมใส่ไป300นะครับผมใส่ไปละ300แต่ ไอตัวคูณ300เนี่ยมันหมายถึงว่าถ้าราคามีการเปลี่ยนแปลง100จุดเราจะ ถ้าราคามันมีการเปลี่ยนแปลง100จุดมันถึง300มันหมายถึง 300% ของทุนใช่ไหมครับ แต่ในระบบ IQ เนี่ยมันดีอย่างหนึ่งก็คือว่า เวลาเราเทรดแล้วเราผิดทางเนี่ยนะครับ สูงสุดเราจะเสียแค่ จำนวนเงินที่เราใส่ นะครับ ข้อดีในการเทรด forex ใน IQ ก็คือตัวนี้ครับ ที่ในโปรแกรม MT4 ไม่มีนะครับ คือมันจำกัดการขาดทุนแต่ไม่จำกัดการทำกำไร นะครับ มันจำกัดการขาดทุนแต่ไม่จำกัดการทำกำไร เดี๋ยวผมจะให้ดูตัวอย่างจากบัญชีจริงของผมนะครับ <coughs> นี่คือคูณ300ใช่ไหมครับ พอเรา เลือก buy กราฟมันลงมาตรงนี้นะครับ ระบบจะตัดขาดทุนให้เรา เพราะว่า ถ้ามันมาถึงตรงนี้เนี่ยนะครับ มันคือ 100% ของทุนที่เราใส่ นะครับ ถ้ากราฟผิดทาง100จุดนะครับ ถ้ากราฟผิดทาง100จุดเนี่ย แทนที่เราจะขาดทุน 300% ของทุน แต่ไม่ใช่นะครับ ระบบจะไม่ไปดึงยอด balance จากตรงนี้มานะครับ เขาจะเอาตรงนี้เป็นหลัก ถ้าเราผิดทาง100จุด ระบบจะไม่ไปดึงตรงนี้ออกมานะครับ ถ้าเราเลือกตัวคูณ300เนี่ย ถ้าเราผิดทางแค่ประมาณ 33.3 pip เนี่ยนะครับ ระบบก็จะตัดขาดทุนให้เรา เพราะว่า เราเลือกตัวคูณที่300นะครับ ถ้าเราผิดทางประมาณ 33.3 pip เนี่ย ก็คือเราติดลบ300เหรียญ มันก็คือ 100% ของทุนที่เราลงนะครับ300เหรียญแต่ ถ้ามันถูกทางนะครับ ผม buy เนี่ยกราฟมันขึ้นไปเรื่อยๆเนี่ยนะครับ กราฟมันขึ้นไปเรื่อยๆผมบวกประมาณสัก100จุดสมมตินะครับผมเลือกตัวคูณ300ผมบวกประมาณ100จุดผมก็ได้กำไร 300% ของทุนนะครับผมลงไป300เหรียญผมได้กำไร 300% ก็คือผมได้กำไร900เหรียญ เห็นไหมครับแต่ถ้าผิดทางผมเสียแค่300แต่ถ้าถูกทางกราฟมันขึ้นไปเรื่อยๆเรื่อยๆบวก100จุด200จุด บวกมากเท่าไหร่ยิ่งกำไรมากเท่านั้นนะครับ อันนี้คือข้อดีของการเทรด forex ใน IQ นะครับ ตัวคูณ300ตัวคูณ500ตัวคูณ500ก็คือ กราฟมีการเปลี่ยนแปลงจากราคาที่เราเปิดนะครับ100จุด ก็คือ 500% ของทุนนะครับสูงสุดก็คือ 1,000 นะครับตัวคูณที่ 1,000 ตัวคูณที่ 1,000 ก็คือ เมื่อกราฟมีการเปลี่ยนแปลง100จุดนะครับ มันหมายถึง 100% ของทุน นะครับ ทีนี้เรามาดู นะครับมาดูในพอร์ต อันนี้เป็นบัญชีจริงของผมนะครับ เป็นบัญชีจริงของผมที่ผมเปิด sell UJ นะครับ เมื่อวันที่1นะครับกันยา วันที่ 1 กันยาก็คือ วันศุกร์ที่แล้วนะครับเนี่ยผมทำวิดีโอนี้ก็คือวันที่ นี่มันเวลาเที่ยงคืน 32 นาที มันเป็นวันที่ 5 นะครับ ที่ 5 กันยาคือวันอังคาร นะครับ เรามาดู history ของผมทั้งหมดนะครับ อันนี้ผมมี balance อยู่ 900 ประมาณ 920 เหรียญนะครับ ผมเทรดไป ทั้งหมด 2 4 5 ออเดอร์นะครับ ไม้แรกเนี่ยผมใส่ไป 108 เหรียญ นะครับ sell ที่ราคา 110.1691 มันขึ้นมาอีกนะครับ ผมก็ sell ไปอีก ขึ้นมาอีกก็ sell ไปอีก ขึ้นมาอีกก็ sell ไปอีก ไม้ที่ 5 เนี่ยนะครับ ผมเหลืออยู่ 516 เหรียญ ผมก็ใส่ไปหมด max เลยนะทั้งหมดเนี่ยรวมกันเนี่ยประมาณ 919.97 ดอลลาร์นะครับ แล้วทำไมผมถึงได้กำไรทั้ง 2,000 กว่าเหรียญนะครับ เดี๋ยวดูนะครับ ที่ผมบอกว่าการ จำกัดการขาดทุนแต่ไม่จำกัดการทำกำไรนะครับ อันนี้จะเป็นความรู้อีกเรื่องหนึ่งนะครับ ที่ผมคิดว่านักเทรด Forex ทุกคนนะครับ ควรที่จะรู้ไว้นะครับ เรามาดูสกุลเงิน UJ นะครับ กราฟ UJ เมื่อ วันศุกร์นะครับวันศุกร์ก็คือวันนี้นะครับ มัน กราฟปิดที่ราคาประมาณ 110.25 นะครับ วันศุกร์เนี่ยนะครับ แต่พอเปิดตลาดมาวันจันทร์เนี่ยมันกระโดดลงมา 109.46 นะครับ แล้ว ผมก็รู้ว่ากราฟมันจะกระโดดลงมาด้วยนะครับผมถึงตื่นมาประมาณตี 2กว่า เพื่อที่จะมาปิดออเดอร์ UJ ที่ผม sell เนี่ยนะครับ ทั้งหมดเนี่ย นะ ทำไมผมถึงรู้ว่ามันจะกระโดดลงนะครับ มี gap กระโดดลง นะครับเพราะว่า ผมไปอ่านข่าวอันนี้ครับ ในวัน เกาหลีเหนือ วันที่ 3เนี่ยนะครับ วันที่ 3 กันยาก็คือวันอาทิตย์นะครับ วันอาทิตย์ที่ 3 กันยา มันมีข่าวว่านะครับ เกาหลีเหนือเนี่ยทดสอบอาวุธนิวเคลียร์นะครับ H-bomb เกิด แผ่นดินไหว สะเทือนแรงมากนะครับ ก็ เขาก็รู้ว่าเกาหลีเหนือเนี่ยนะครับออกข่าวมาว่าเกาหลีเหนือทดสอบอาวุธนิวเคลียร์ นะครับโดยปกตินะครับเมื่อเกิด ภัยธรรมชาติรุนแรงอย่างเช่นสึนามินะครับ เมื่อประมาณปี นานแล้วปีอะไรนะผมจำไม่ได้ที่ญี่ปุ่นเกิดสึนามินะครับ พอเกิดสึนามิที่รุนแรงเนี่ย เงินเยนนี่แข็งมากนะครับช่วงนั้น นะครับ เมื่อเกิดภัยธรรมชาติที่รุนแรงนะครับนักลงทุนจะไปถือสินทรัพย์ที่ปลอดภัยอย่างเช่นทองคำแล้วก็สกุลเงินเยนนะครับ หรือเกิดภาวะสงครามเนี่ยนะครับ ก็จะไปถือทองคำแล้วก็สกุลเงินเยน นะครับ เพราะฉะนั้นพอผมอ่านข่าววันที่3กันยาเนี่ยนะครับ ประมาณช่วงบ่ายๆเนี่ย พอผมเจอข่าวนี้ ผมก็รู้ได้ทันทีนะครับว่า วันจันทร์เนี่ย UJ ที่ผม sell ไว้เนี่ยนะครับทั้งหมดเนี่ย มันจะต้องกระโดดลงมาแบบมี gap แน่นอนนะครับ ผมก็ทำยังไงรู้ไหมครับผมก็เข้าไปในเว็บ xe.com นะครับเว็บนี้นะครับเว็บนี้นักเทรด forex ทุกคนจะต้อง save ไว้นะครับเพราะว่ามันเป็นเว็บที่รายงานอัตราแลกเปลี่ยนตลอด 24 ชั่วโมงแบบเรียลไทม์นะครับ เสาร์อาทิตย์มันก็รายงานนะครับเพราะนั้น พอผมอ่านข่าวไอ้ของเกาหลีเหนือทดสอบอาวุธนิวเคลียร์ปุ๊บเนี่ยผมก็เข้าไปในเว็บ XE นะครับแล้วผมก็เห็นราคา จากวันเสาร์นะครับวันเสาร์ตลาดมันปิดใช่ไหมครับผมก็ดูแล้วราคามันก็ยังอยู่แถวแถวราคาที่ผมเปิด sell UJ ไว้ก็คือประมาณ 110.25 นะครับที่มันปิดตรงนั้นนะครับ 110.25 แล้วก็ พอราคามัน เกิดเหตุการณ์นั้นนะครับผมก็รู้แล้วว่า UJ มันจะต้อง กระโดดลงมาแบบมีแกลบแน่นอนแล้วผมก็เข้าไปในเว็บ XE ผมก็เห็นราคาเนี่ยครับ เงินเยนกับ USD เนี่ยตอนนั้นนะครับที่ผมเห็นเนี่ยหลังจากมีข่าวเนี่ย ผมเห็นราคา 109.51 หรือ 45 49 หรือ 109.49 หรือ 109.51 ประมาณนี้นะครับ พอผมเห็นราคานี้ผมก็รู้ทันทีเลยว่า เช้าวันจันทร์เนี่ยผมต้องรีบตื่นมาประมาณตี 4นะครับเพื่อที่จะมาปิดออเดอร์ sell ทั้งหมดของ UJ ที่ผม sell ไว้เนี่ยนะครับ แล้วผมก็เดี๋ยวผมจะให้ดูหลักฐานนะครับว่าผมรู้จริงๆนะครับผมให้ดูหลักฐานที่ นี่ผมก็ตื่นมานะครับ ผมตื่นมาประมาณตี 2กว่า ผมก็มาแชท กับ Facebook นะครับกับแฟนผมว่า เนี่ยตี 2:26 นาทีผมก็ไปแชทคุยกับแฟนผม เพราะแฟนผมก็ตื่นเช้าเหมือนกัน นะครับ แล้วก็แชทคุยกันทีนี้ ผมก็บอกว่าผม sell UJ ทิ้งไว้ใน IQ Forex นะครับใส่ไปหมดแม็ก นะผมคิดว่าเปิดตลาดมาตี 4เนี่ย ผมจะต้องบวกประมาณ1,000 เหรียญแน่เลยนะครับ เสร็จแล้วเนี่ยนะครับ ผมก็รอถึงตี 4นะครับ ตี 4ปุ๊บ กราฟมันก็ลงจริงๆครับ แล้วผมก็ copy history ที่กำไรนะฮะให้แฟนผมดูนะครับ เรามาดู UJ นะครับ มาดู UJ เห็นนะครับ มาดู UJ ตอนตี 4นะครับเนี่ย ราคานี่เลยครับ 110.25 นะครับ พอเปิดตลาดมาปุ๊บเนี่ยผมปิดตรงนี้เลย ผมมาปิดแถวนี้เลยนะครับ ที่ผมปิดแถวนี้แหละ ผมจำได้ มันก็เลยทำให้ผมเนี่ยนะครับกำไร ที่เห็นนะครับ เนี่ยผมไม้แรกเนี่ยผม sell ไป108เหรียญแต่ผมกำไรมา300กว่าเหรียญนะครับ 1 2 3 4 4ไม้เนี่ยนะครับ ผมเลือกตัวคูณที่500นะครับ ผมเลือกตัวคูณที่500แล้วทีนี้เรามาดูตัวคูณ500นะครับ ตัวคูณ500มันคืออะไร ตัวคูณ500หมายถึงว่าเมื่อราคาเปลี่ยนแปลง100จุดผมจะกำไรเนี่ยครับ 500% ของทุนนะครับ แต่ ผมไปปิดที่ราคามันยังไม่ถึง100จุดนะครับ ผมก็กำไรประมาณ 300% ของทุน ผมใส่ไป108เหรียญก็ได้มา303เหรียญนะครับ ทั้งหมดเนี่ย ไอตัวสุดท้าย500กว่าเหรียญเนี่ย ผมเลือกตัวคูณที่300ไม่ใช่500นะครับ มันก็เลยกำไรลดลงหน่อย นะครับ ถ้าผมเลือกตัวคูณ500เนี่ยไอตัว515เหรียญผมจะกำไร 300% ก็กำไรประมาณ 1,500 เหรียญนะครับ แต่4ไม้4ไม้เนี่ย100เหรียญ 99.99 96 เหรียญ108 เหรียญเนี่ย ผมใส่ตัวคูณ500แล้ว ข้างบนเนี่ยใส่ตัวคูณ300ตัว500ออเดอร์ที่515เหรียญผมใส่ตัวคูณ300อันนี้คือผมมั่นใจมากผมก็เลยใส่ไปหมดแม็ก นะครับแต่ อันนี้คือ มันถูกทางใช่ไหมครับมันลงไปทีนี้ ถ้านะครับ ถ้ากราฟ UJ นะครับ ถ้ามันเปิดตลาดมาวันจันทร์นะครับ มันไม่ได้กระโดดมาแค่นี้ มันกระโดดลงมาเนี่ย ลงมาอีก100จุดเนี่ย ลงมาที่ 108.46 หรืออะไรประมาณนี้นะครับ 4639 อะไรประมาณนี้ ที่ผม sell UJ เนี่ยครับ มันจะกำไรเยอะมากนะครับ ประมาณ 4,000 กว่าเหรียญนะครับ แต่การลงทุนแค่ประมาณ 900 กว่าเหรียญ อันนี้คือข้อดีของการเทรด Forex ใน IQ Option นะครับ มันจำกัดการขาดทุนแต่ไม่จำกัดการทำกำไร ในทางกลับกันนะครับ ในทางกลับกัน ถ้า มันผิดทางสมมตินะครับ สมมติว่าผมเล่นไปแค่ออเดอร์เดียวนะครับเนี่ยผมมี 900 เหรียญกว่าเหรียญผมไม่เล่นไปทั้งหมดครับ ผมเสี่ยงแค่ออเดอร์เดียวคือ 108 เหรียญ ผมเสี่ยงแค่ออเดอร์เดียว 108 เหรียญ แล้วก็ ผมก็มาปิด ตี 4วันจันทร์ใช่ไหมครับ ผมเทรดไปไม้เดียว 108 เหรียญ ผมก็ได้มากำไร 300 กว่าเหรียญ แต่ถ้ากราฟมันไม่กระโดดลงนะครับ มันกระโดดขึ้นเป็น100จุดเหมือนกัน เรามาดูนะครับว่าจะเกิดอะไรขึ้น ผมก็เสียแค่ 108 เหรียญนะครับ ผมก็เสียแค่ 108 เหรียญ เพราะว่า ระบบของ IQ เนี่ย เขาจะตัดขาดทุนให้เรา แบบ อัตโนมัติตามทุนที่เราใส่นะครับ ถ้ามัน เกิน 100% ของทุนที่เราใส่ ระบบก็จะไม่ไปดึงยอด balance ตรงนี้ มานะครับ เขาจะเอาตรงนี้ทุนตรงนี้เป็นหลัก อันนี้คือถ้าไม่ผิดทางยังไงผมก็ ขาดทุนแค่ออเดอร์ที่ผมเทรดนะครับ ก็คือถ้าผมลงไม้เดียวเนี่ย ก็คือผมก็ขาดทุนแค่ 108 เหรียญ แต่ถ้ามันถูกทางเนี่ยเห็นไหมครับ ผมกำไรตั้ง 300 เกือบ 300% นะตีประมาณ 300% นะได้ลงไป 108 เหรียญได้มา 300 กว่าเหรียญ นะแต่อันนี้ผมมั่นใจมาก ผมก็เลยใส่ไปหมด max เลย ผมมีพอร์ตอยู่ 920 ประมาณ 920 เหรียญ ก็ใส่ไปหมดเลย อันนี้ก็จะเป็น เขาเรียกว่าเป็นความรู้นะครับสำหรับคนที่เทรด forex แล้วมีออเดอร์ค้างไว้ตั้งแต่วันศุกร์นะครับยังไม่ปิดออเดอร์เนี่ย เราก็เข้ามาในเว็บ XE นะครับ xe.com เนี่ยเพื่อที่จะดูการเปลี่ยนแปลงของราคาในวันเสาร์อาทิตย์ที่ มันเกิดเหตุการณ์อย่างเช่น เกิดภัยพิบัติธรรมชาติ เกิดภาวะสงครามหรืออะไรก็แล้วแต่เนี่ยเนาะนะเรามาดูตรงนี้ได้นะครับ แล้วเราก็สามารถที่จะมาจัดการออเดอร์ของเราได้ถ้าเกิดว่าเรามีออเดอร์ค้างอย่างที่ผมได้มาเนี่ยครับเพราะผมรู้ว่าผมมีออเดอร์ค้างอยู่ นะครับ แล้ว มันเป็นความโชคดีด้วยนะครับที่ เกาหลีเหนือเขาทดสอบ <laughs> ไม่ใช่โชคดีของอันนี้นะครับของคนทั้งโลกนะครับ แต่มันเป็นข่าวที่ทำให้กระทบกับตลาดนะครับ มันเลยทำให้ไอ้สกุลเงิน UJ ไอ้เงินเยนเนี่ยแข็ง เงินเยนเนี่ยแข็งแล้วก็ไอ้ UJ ที่ผม sell ไว้มันก็ลง นี่เราต้องตามข่าวปัจจัยพื้นฐานด้วยนะครับ คำว่าโชคดีก็คือผมโชคดี sell UJ ไว้แล้วมันมีข่าวนี้ออกมานะครับ มันก็เลยทำให้ UJ ดิ่งเหวกระโดดลงแบบมี gap พอผมรู้ปุ๊บผมก็ตื่นนะประมาณตี 2กว่าที่ผมคุยกับแฟนผมเนี่ยนะครับ แล้วก็มาปิดออเดอร์ทั้งหมด นะครับ ก็ อันนี้ก็คือการ เทรด forex ใน IQ Option นะครับ แล้วเดี๋ยววิดีโอต่อไปเนี่ย ผมจะอธิบายในส่วนของ การเทรดคริปโตเคอเรนซีนะครับ ว่าการเทรดคริปโตเคอเรนซีเทรดยังไงกำไรขาดทุนเขาคิดยังไงนะครับ แล้วก็คริปโตเคอเรนซีมันคืออะไรนะครับ แล้วปัจจุบันทำไมโบรกเกอร์หลายๆโบรกเกอร์เนี่ยถึงเอาคริปโตเคอเรนซีมาให้เราเทรดนะครับ อย่างเช่น โบรกเกอร์ของ alpari.com นะครับ เป็นโบรกเกอร์ รู้สึกจะอันดับหนึ่งของรัสเซียเลยนะครับ ก็เปิดมาทั้งหมดเนี่ยนะครับโบรกเกอร์นี้มีอายุ 18 ปีนะครับเนี่ย นานมากนะครับ เขาก็เอาคริปโตเคอเรนซีมาให้นักเทรดที่เปิดพอร์ต กับ Alpari ได้เทรดคริปโตเคอเรนซีเหมือนกันนะครับ ในวิดีโอต่อไปผมก็จะอธิบายว่าคริปโตเคอเรนซีคืออะไรนะครับ แล้ว มันดียังไงนะครับ น่าลงทุนยังไง สำหรับ วิดีโอนี้นะครับ ก็ คิดว่าน่าจะเป็นประโยชน์สำหรับนักเทรด forex ทุกคนนะครับ เพราะว่า ในการเทรด forex โดยส่วนมากนะครับ เราก็จะเทรดในโปรแกรม MT4 ใช่ไหมครับ เนี่ยครับ MT4 แล้วเราจะเทรด สมมติเราจะเทรด EU นะครับ ก็เปิด EU แล้วก็ new order แล้วก็ใส่ล็อตว่าเราจะเทรดกี่ล็อตนะครับ จะ buy จะ sell อะไรก็ว่ากันไป buy ปุ๊บ buy ปุ๊บเสร็จแล้วเนี่ย เราก็จะต้องมาตั้งนะครับ โดยวินัยการเทรดเราจะต้องมาตั้ง stop loss ว่าเราจะตั้ง stop loss กี่จุดนะครับ take profit จะตั้งเท่าไหร่นะครับ อันนี้คือโดยวินัยการเทรด แต่ในทางปฏิบัตินะครับ นักเทรด forex โดยส่วนมากเนี่ยครับ จะไม่มาตั้ง stop loss ตรงนี้นะครับ บางทีผิดทางพอร์ตมันก็เลยโดนลากนะครับ แต่ในการเทรด forex ใน IQ เนี่ย ระบบเนี่ยนะครับ ระบบ จะตัดขาดทุนให้เราอัตโนมัตินะครับตามจำนวนเงินที่เราใส่ นะครับแล้วเราเลือกตัวคูณเท่าไหร่ถ้าเราผิดทาง ที่ 100% ของทุนเราที่เราใส่ระบบก็จะตัดขาดทุนให้เราอัตโนมัติ จะไม่เสียไปมากกว่านี้ นะครับ อันนี้คือข้อดีในการ เทรด Forex ใน IQ นะครับ โอเคนะครับสำหรับวิดีโอนี้ก็คิดว่าคงจบเพียงเท่านี้นะครับแล้ว พบกันใหม่ในวิดีโอต่อไปนะครับ สวัสดีครับ